quest dungeon ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันใน dungeon ครับผม quest dungeon นะครับผมก็ใครเข้ามาแล้วกดที่กระเป๋านะครับผมแล้วก็เลื่อน quest ทางซ้ายมือด้านบนนะครับผมเลื่อนลงมานะครับมันจะเป็นรูปกล่องนะครับผมนะลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะแล้วเขียนว่า dungeon อยู่ด้านหลังนะครับผมเรากดสตาร์ทเลย quest มันก็จะขึ้นมาทางขวามือของเรานั่นเองนะครับผมนะ quest นี้แสดงว่ามันเริ่มแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันใน dungeon ครับผม let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ได้อยู่ใน dungeon แล้วเรียบร้อยนะครับก็ก่อนลงมานะครับพี่ก็เอารูปของแผนที่นะครับเอามาลงให้น้องๆได้ดูกันแล้วนะครับผมเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูแผนที่ที่เราจะไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมก็จะมีเส้นทางอยู่ทั้งหมด2เส้นทางนะครับผมจะมีเส้นทางทางซ้ายแล้วก็เส้นทางทางขวา ให้เราไปทางขวาก่อนนะครับผมนะให้สังเกตยังไง นี่เลยครับเป็นประตูล็อกครับไปไม่ได้ครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปทางนี้กันดีกว่าครับผมนะ ก็กินยาวิ่งไปเลยนะครับผม ไป ก่อนเข้ามาก็เลื่อนรถไปเยอะเลยนะครับผมโอเคสำหรับห้องแรกตรงนี้นะครับผมก็จะชิวๆนะครับก็จะเจอกับไอ้ตัวอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนไอ้เข้น้ำอะแต่ว่ามันปากยาวๆอะเดินเหมือนในทิวเด็กอะแต่มัน นี่ปากยาวไปหน่อยนะครับผม ก็ฟัน2ทีตายนะครับผม โอเคเส้นทางนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกันเลยนะครับสังเกตยังไงนะครับผมก็จะสังเกตจากที่เราเข้ามาทางนู้นเนาะ เราก็จะมาทางนี้เลยนะครับมันก็จะมีเส้นทางบังคับเนาะถ้าวิ่งกลับไปก็จะกลับไปที่จุดเกิดของเรานะครับผม โอเคนะครับมีเจ้าหัวทุยด้วยนะครับผมนะขี่ได้กระโดดได้จ้องๆเลยนะครับผม เส้นทางแรกตรงนี้นะครับใครจะไปก็ไปนะแต่พี่ไม่ไปนะครับผมนะตรงนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด2กล่องก็จะเป็น กล่องอานนะครับผมก็คืออานขี่แล้ว1กล่องนะครับผมก็จะเป็นเขาเรียกว่าเมล็ดพันธุ์หรือว่าของพรีเมียมนั่นเองนะครับผม ให้เรานะครับไปเส้นทางที่2นะครับผมนะไป โดบน้ำสักหน่อยนะครับ ชุดพี่แบบร้อนมากๆเลยนะครับผม โอเค ในส่วนของห้องที่2นะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกับเจ้านาคน้อย แต่ก็ไม่น้อยนะครับ ที่ไม่น้อยนะครับ ว้าว <laughs> ก็มีทั้งหมด3ชุดนะครับ ชุดละ4ตัว 4หรือ5วะเนี่ย5ตัวว่ะทุกคน 5ตัวทุกคน โอ้โหแบบ โอ้โห ยิ่งกับ The Flash The Flash เหรอเรียบร้อย แตกนะครับผม เราไม่ตายนะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเอากุญแจนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเจอกับกำแพงนะครับผมนะ ก่อนถึงห้องกุญแจ กำแพงตัวนี้นะครับ ในออนไลน์นะครับ มันจะทุบหลายๆทีมากๆนะครับ ต้องคอยจับจังหวะเอา แต่สำหรับเซิร์ฟออฟไลน์นะครับ มันทุบ1ครั้งแล้วเราก็สามารถวิ่งได้เลยนะครับ สบายๆชิวๆ เดี๋ยวเราไปเอากุญแจครับผม โอเค เดี๋ยวรอมันทุบ1ทีแล้วเดี๋ยวเราก็ไปกันเลย ไป สบายนะครับ ออฟไลน์ กูยังกับลาก <laughs> ยังอาจจะไปไล่ใครนะครับผมเสียงพี่นะ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปที่จุดเกิดของเรานะครับผมนะ เพื่อความรวดเร็วนะครับ let's go โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยดื่มน้ำสักหน่อยนะครับผม stamina หมดนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงที่จุดเกิดของเราแล้วเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลุยที่ห้องกุญแจต่อเลยนะครับผม ก็คือไปที่ห้องเทค แล้วก็ลุยห้องบอสเลยนะครับผมนะ ก็หลังจากนี้ก็อาจจะทรหดหน่อยนะครับ เราอาจจะต้องใช้ปืนลูกซองนะครับผม เป็นพระเอกนะครับผมนะ ซึ่งตอนแรกเราไปเอากุญแจใช่ไหม กุญแจก็จะเป็น ดาบนะครับที่เป็นพระเอกเนาะ แล้วก็หลังจากนี้นะครับ เราก็จะเป็นพระเอกของเราก็จะเป็นปืนนะครับลูกซองนะครับผมนะ มา ห้องแรกของเรานะครับผม ห้องตรงนี้เลยนะครับผม เราก็จะเจอกับพระเอกของเราก็คือสเตโกสปีดนั่นเองนะครับ <laughs> แล้วก็แบบวิ่งโคตรไวอ่ะทุกคน ชุดละ3ตัวนะครับผม ก็ยอมให้มันตีหน่อยก็ได้นะครับผม ก็ยอมให้มันตีสักหน่อยก็ได้นะครับผม ค่อยยิงมัน นี่แน่ โอเคห้องต่อไปนะครับพระเอกของเราก็จะเป็นปืนอีกแล้วนะครับผม ก็เป็นปืนลูกซองอีกแล้วนะครับทุกคน นะเดี๋ยวเราจะลงเป็นส่วนด้านล่างนะครับผมนะ ก็ตรงนี้ใครจะเก็บของก็เก็บไปเลย เดี๋ยวทางนี้เลย ไป พอทางแยกนะครับเลี้ยวซ้ายครับทุกคน ไอ้พวกนี้ก็เยอะจังเลย โอเคที่ห้องนี้นะครับผมใครที่ไม่ชัวร์ก็ไป save ก่อนนะครับผมว่าใครไม่เก๋าเกมแบบพี่ก็อย่ามาทำแบบพี่นะครับผม ห้องนี้ก็นะครับก็จะเป็นรถเกาะ 100% นะครับผมนะ ก็เคลียร์ของให้เรียบร้อยนะครับเราก็จะเจอกับ T-Rex นั่นเอง ก็อย่าให้มันกัดโดนเรานะครับผมนะเปิดไฟสักหน่อยก็ได้มา อย่าให้มันกัดเราโดนนะ ถ้าโดนกัดก็ตายนะครับผม คือแบบพี่ไม่ได้ลง dungeon มาตั้งนานอ่ะทุกคน <laughs> มันก็จะประมาณนี้นะ ก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็ไม่อยากจะโม้ฝีมือพี่อะครับ <laughs> ก็ต่อไปพี่ก็จะทำแนวแบบลง dungeon แล้วก็จะเป็นเพิ่มในส่วนของ สอนการสร้างนะครับ ในซีรีส์ของแอดแสนนะครับผมแอดแสงสอนสร้างนั่นเอง โอเคห้องนี้เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะวิ่งตะลอนตะลอนไปทั่วเลยนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปลุยที่ห้องสุดท้ายของเราดีกว่านะครับผมนะ ห้องสุดท้ายของเราก็จะเป็นเจ้า raptor นั่นเอง โอเค raptor จ๋านะครับห้องนี้เป็นสถานะบอสนะครับก็จะมีทั้งหมด1ตัวนะครับเซตละ1ตัวและ1ตัวก็จะเก่งเรื่อยๆนะครับผมเลือดไม่ใช่เก่งเรื่อยๆสิเลือดมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสิ ก็มาดิครับ โอ้ยโดนตะคุบ เดี๋ยวก่อนขอดูหน่อยสิโอ้โห <laughs> จมดินเลย <laughs> โอ้ยบ้า เอาอะ มา โอ้ย นึกว่าจะเจ๋งเห็นไหมเอาตายซะแล้ววู้ <laughs> แบบยืนหลังคอมมาทุกคน แรปเตอร์นี่หน้าตาอย่างอุลตร้าแมนนะ <laughs> เฮ้ย โอ้โหท่านี้ โอเคขอแคปจอหน่อยแล้วกันนะโอ้อย่างเท่เลย <laughs> ไป ได้ไปแล้วหนึ่งรูปหล่อๆเท่ๆนะครับผม นั่นแหละล่วงไป ก็เสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับห้องสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาของเทคก่อนนะครับผมนะ อ่ะของเทคนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาจากทางนี้เนาะประตูทางที่เรามาจากทีเร็กนะครับผม แล้วก็เราก็จะชิดซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นห้องเทคนั่นเอง ไปกันเลย โอเคหลังจากที่ห้องเทคแล้วเรียบร้อยนะพี่ได้กางเกงแล้ว <laughs> โอ้โหกางเกงของม่วงเหรอเนี่ย โถ่เอ้ยใช้ของสร้างซะเยอะนะครับผมแต่ว่าระดับ armor แล้วก็ระดับการแตกหักเนี่ยมัน durability เนี่ยมันโอ้ยอยากจะร้องไห้นะครับผม durability อยู่ที่500นะครับผมโดนกัด 2-3 ทีก็น่าจะแตกนะครับผมไม่น่าจะรอด โอเคชุดเกราะของเรานะครับผมก็จะเป็นชุดเกราะสวัสดนะครับผมทั้งเซ็ตก็จะอยู่ที่ armor ประมาณไม่ใช่7ประมาณดิ armor ที่ 70,000 โอ้ยไม่ใช่ 70,000 มัน 7,500 นะครับผมทุกคน โอเคตรงนี้ห้องบอสนะครับทุกคนนะ ห้องบอสอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมไวๆนะครับผมนะก็อีกห้องนึงพี่ไม่พาไปนะครับผมที่ขี้เกียจไปนะมันไกล ขี้เกียจวิ่งแล้ว นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องบอสกันเลยดีกว่าไป โอเคบอสของเราก็จะต้องเป็นใช้พระเอกของเรานะครับก็คือเจ้าปืนลูกซองนะฮะ อ่ะเปลี่ยนกระสุนสิเปลี่ยนกระสุนสิโอเคเรามายืนตรงเห็ดนะครับผมนะยืนรอตรงเห็ดเลยนะเจ้าบอสก็จะเดินดองแดงดองแดงมาทางนู้นแล้วนะครับผมแล้วก็ยิงฟรีนะครับผม ก็เดินอ้าวติดนะครับผม <laughs> ติดแบบนี้ก็ชิลสิครับ ยิงไปเลยนะครับผม ก็ในเซิร์ฟออนไลน์มันจะไม่ติดนะ พี่เคยลองแล้วมันไม่ติดนะมันก็จะวิ่งวิ่งนะครับมันก็คือถ้ามันไม่ติดเนี่ยมันจะวิ่งถอยหลังแล้วมันก็จะวิ่งกลับมาเหมือนกีก้านะครับผมก็คือมันฉลาดนั่นเอง แต่ในเซิร์ฟออฟไลน์มันโง่หรือเปล่า <laughs> GM ปรับให้มันโง่นะครับผม โอเคเราก็ยืนยิงชิวไปนะครับผม ปืนสักหน่อยไหมล่ะเรียบร้อยล่วงไปอู้ โอเคแล้วเราก็จะได้ element เพิ่มมาอีก25นะครับทุกคน ในการรับ quest นั่นเองโอเคเดี๋ยวเราไปดูศพเขาสักหน่อยนะ ว้าวโถ่เอ้ยนึกว่าเจ๋ง โอเคเรียบร้อยนะครับทุกคนนะครับเจ้าบอสก็จะตายประมาณนี้เลยนะครับผม <laughs> โอเคครับทุกคนนะครับก็เดี๋ยวเราจะส่งท้ายคลิปนี้นะครับด้วยการ สร้างนะครับผมนะสร้างเจ้าเครื่องนะครับผมก็คือเครื่องจ่ายกระแสไฟฟ้าเทคนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับในโลกชีวิตจริงเนี่ยมันก็มีมาแล้วนะครับทุกคนนะเป็นนวัตกรรมของบริษัทเซลมี่นะครับผมนะคือเขาสร้างแบบชาร์จไร้สายในบ้านนะครับผมทุกคนก็คือกระแสไฟฟ้าในบ้านเองนะครับผมก็ไปหาตามข่าวดูแล้วกันนะพี่จะมาบอกแค่นี้แหละนะก็คือการสร้างนะครับผมใน ARK เนี่ยมันก็จะสร้างแบบ อ่ะเราก็ใช้ของเทคนะครับผมนะในการสร้างนะครับ ก็ใช้ element นะครับใน 50 อันเนาะแล้วก็ในส่วนของเหล็กนะครับใช้อยู่ที่2,400 แล้วก็ตามด้วยนะครับ เพชร250 แล้วก็ไข่มุกดำนะครับ125 แล้วก็ตามด้วยโพลิเมอร์นะครับผม 500 อัน นะครับ ก็อันนี้ก็จะหาค่อนข้างยากหน่อยนะครับในส่วนของไข่มุกดำนะ ก็ใครมี God Mode นะครับก็สบายบรือสดิโบรนั่นเองนะผมเสกขึ้นมาได้เลยนะครับผม สบายนะครับผมนะโอเคหลังจากที่เราสร้างแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ก็บ้านเราเนาะสไตล์แบบวงกลมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับผมนะ ตั้งไว้กลางบ้านนะครับผมมันจะได้กระจายไฟฟ้าไปทั่วๆนะครับผมนะ โอเคมาตั้งหน่อยดิป้าบเข้าให้แบบนี้นะครับผม วิธีการใช้นะครับผมก็จะใช้ element นะครับยัดเข้าไปนะครับผมแล้วก็กดเปิดนั่นเองนะครับผมก็จะกระจายไฟฟ้าแบบนี้มาแล้วครับผมนะเดี๋ยวเราจะ เขาเรียกว่าอะไรเพิ่มรัศมีนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูรัศมีก่อนเดี๋ยวเราไปดูรัศมีก่อน เอาก็คือขี่ griffin speed ก่อน ทำไมไม่เห็นรัศมีของมันอ่ะ เดี๋ยวจอดจอดจอด จอดจอด จอดด่วนเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเราต้องไปเปิดเขาเรียกว่าอะไรเปิดออร่าก่อนนะครับผม เปิดออร่าเปิดตรงไหนวะ นี่ไง ป้าบเข้าให้นะครับผมก็คือบรรทัดสุดท้ายนะครับผมนะบรรทัดสุดท้ายก็จะเปิดออร่านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะ อันนี้เป็นระดับแบบ น้อยๆอ่ะระดับแบบแค่เนี้ย เดี๋ยวเราจะเปิดให้มันแบบเบลอเทอร์เลยนะครับผมนะเปิดให้ใหญ่นะครับผมโอเคเปิด low นะครับผมแล้วก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผม อ๋อใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่นะ อ๋อเปิด low นี่มันใหญ่อยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปรับเป็น medium นะครับผม ว้าวอ๋อ medium เลยไปถึงข้างล่างแล้วทุกคน ว้าว ว้าว medium ถึงข้างล่างแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะเปิดระดับที่ใหญ่ที่สุดเลยดีกว่านะครับผมเพื่อครอบจักรวาลนั่นเอง ไปที่ระดับ hard อ๋อไม่ใช่ นี่นะครับผม นี่เลยครับผมนะ แบบใหญ่ใหญ่สุดไปเลยอะ เดี๋ยวเราขี่ griffin ไปดีกว่านะครับผม ขี่ไม่ได้ขี่ไม่ได้ ว้าวนี่ครับผมโคตรใหญ่ครับผม <laughs> เป็นไงล่ะโคตรใหญ่อะทุกคน โอ้โหแบบทั่วบ้านได้ไฟฟ้าหมดเลยครับผมไม่ต้องใช้อะไรมากมายนะครับผมนะก็ได้ทั่วบ้านเลยนะครับผมนะโคตรใหญ่ครับ พี่ให้ดูความใหญ่ของมันนะครับผมว่าใหญ่แค่ไหนนะครับผมนะ โอ้โหโคตรใหญ่ครับทุกคน ก็เป็นออร่านะครับผมนะในการแบบว่าทำให้บ้านเราสวยงามนั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนครับผมบ๊ายบาย